เข็มสองผ่านไป เสร็จเรียบร้อย เข็มที่สอง เนาะเพื่อนๆ ก็เป็น ก็เป็นยา ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ เป็น Pfizer คือเก่า ก็มาเบิ่งว่า อ่า จะมีผลข้างเคียงบ่ จะมีนู่นนี่นั่นบ่เนาะ ก็จะมี ก็จะคนก็บ่ค่อย บ่ค่อยหลายเนาะ ก็ได้ ได้อยู่โอเค ก็บ่แม่นหมอคนเก่าที่ เอ่อ ที่ฉีดให้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ บ่ค่อยน่ากลัวปานใดเพิ่นก็ให้เข้าไปแล้วเพิ่นก็ให้ออกมาเลยเนาะ เห็นบ่ค่ะข้างหลัง ก็คนก็เต็มเลย เห็นบ่ เดี๋ยวถามว่าเบิ่งว่าผลข้างเคียงจะมีบ่เนาะ ครับสวัสดีค่ะ เจ เค เค เนาะมื้อนี้จะมาเว้าเรื่องอิหยัง คือมื้อนี้จะ มาเว้าให้พี่น้องฟังว่า หลังจากที่ไปฉีดยาวัคซีนที่ให้พี่น้องเบิ่งจากข้างต้นไปแหละเนาะ ว่า เอิ่ม ไปฉีดยา ไปฉีดยามาเป็นยาชนิดที่ชื่อว่า Pfizer เนาะพี่น้องเนาะ กะไปฉีดมาเป็นเข็มที่สอง เข็มแรกกะ ช่วงที่ ช่วงเดือน เอ่อ ที่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ คือเข็มแรกเป็น Pfizer คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้ว เดือนนี้วันที่หกที่ผ่านมาก็ไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วก็ข้างต้นที่พี่เนี่ยที่ให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ ว่าเป็นแบบใดเนาะ แล้วก็ไปฉีดมาแล้วมีอาการแบบใดว่าติคือ หลังจากไปฉีดมากะ อ่าไปฉีดช่วงประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงฉีดปั๊บแล้วแม่นบ่ เพิ่นก็จะให้เราออกมาแล้วก็มานั่งมานั่งแบบเพิ่นก็จะมีน้ำมีหยังให้เราเนาะมีพนักงานเอาน้ำเอาหยังมาให้เราเพิ่นบ่ให้เราเดินออกมาปุ๊บเลยเด้พี่น้องเพิ่นจะให้เรานั่งอยู่ตรงนั้นประมาณ ห้า ห้าถึงสิบนาทีก่อนเนาะพี่น้องเนาะคือรอเบิ่งผลข้างเคียงว่าบางคนเพิ่นฉีดแล้วเพิ่นก็จะมีการวิงเวียนศีรษะหรือว่าโน่นนี่นั่นเพิ่นก็จะได้ดูแลได้สะดวกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะให้เรานั่งอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็เพิ่นก็จะมีเวลาให้เราติดตรงคาร์ดตรงที่อ่า เอ่อ เพิ่นจะมีสมุดน้อยให้เราเนาะพี่น้องจะเป็น card เป็นคือจั่งบัตรประชาชนเรานี่แหละแต่ว่าเป็นของเอ่อการฉีดวัคซีนอันนี้เนาะเพิ่นก็จะเขียนเวลาไว้ว่าเออเวลาเท่านี้เธอถึงสามารถออกไปหารถออกกลับบ้านได้อิหยังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เอ่อพอหลังจากนั้นฉีดมาแล้ว ภายในมื้อเดียวกันนั่นแหละพี่น้องก็จะมีอาการปวดแขนเนาะปวดแขนปวดตรงที่หมอเพิ่นฉีดยาให้เรานั่นแหละก็จะปวดแขนแหน่จักหน่อยถ้าร่างกายเรามันแข็งเราแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะเกิดว่าเรา เรา ฉีดยา Pfizer เข้าไปก็จะมีถ้ามีอาการไข้มีหยังก็ก็แสดงว่ายาตัวนี้มันแรงสำหรับเราแล้วก็มันเฮ็ดให้เรามีอาการมีมีอาการอ่าตรงกันข้ามคือแบบมีเอ่ออาการไข้หรือว่าแบบใดแต่ว่าปวดแขนปวดหยังเป็นอาการปกติเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่นี่คือเป็นเอ่อ เอ่อแบบใดล่ะนี่คือเป็นอาการส่วนบุคคลเนาะค่ะเป็นของคนของของไผของมันเนาะค่ะแต่นี่หนูจะมาเว้าคืออาการของตัวของหนูเองเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ไปฉีดมาเป็นเวลาเป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เอ่อ ก็จะมาเว้าให้พี่น้องฟังว่า มันบ่เป็นตาย้านดอกพี่น้องคือแบบเราก็ไปฉีดยาป้องกันไว้เนาะมันก็ เราก็บ่ได้รู้เนาะเราบ่รู้ว่าจะป้องกันได้มากขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่า มีแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ มีอิหยังที่ เราสามารถเฮ็ดได้แล้วก็ป้องกันร่างกายของเราได้เนาะพี่น้องก็จั่งที่หนูเคยเว้าให้พี่น้องฟังแหละหนูเคยหนูเคยเป็นโรคนี้มาแล้วเนาะแล้วก็เอ่อผ่านมาแล้วก็คือ บ่เป็นหยังถ้าร่างกายเราแข็งแรง มันก็บ่สามารถเฮ็ดอิหยังเราได้เนาะจากที่หนูกับสามี ได้ ประสบ ประสบการณ์นี้มาแล้วก็เลยมาแชร์ให้พี่น้องฟังว่าการฉีดวัคซีนมันบ่เป็นการเอ่อที่น่ากลัวแล้วก็ มีวัคซีนออกมาให้เราไปฉีดป้องกันไว้ก็คือเราก็ไปเฮ็ดเลยเอ่อ เอ่อพ่อกับแม่ที่อยู่บ้านที่อยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ได้ไปฉีดหว่างวันที่แปด หว่างวันที่แปดที่ผ่านมาเนาะเพิ่นก็ไปฉีดเป็นยาของซิโนแวคเนาะพี่น้องทั้งสองคน ก็ไปฉีดมาช่วงวันที่แปดที่ผ่านมาก็ บ่มีอาการอิหยังบ่มีอาการปวดแขนบ่มีอาการเป็นไข้เนาะ ก็ผ่านมาก็บ่เป็นอิหยังเราก็รอเบิ่งต่อไปมันอาจจะบ่เป็น อย่างที่เราคิดอย่างที่เราคาดไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปฉีดไว้น่ะดีแล้วป้องกันไว้เนาะพี่น้องคือ เพิ่นเฮ็ดวัคซีนนี่ออกมา เพิ่นเฮ็ดวัคซีนทุกชนิดทุกตัวทุกยี่ห้อออกมาก็คือต้องผ่านการทดลองมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า เอ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนที่จะเป็นแบบ เอ่อ สามารถ เอ่อ แบบ เอ่อ ภูมิต้านทานของร่างกายเป็นแบบใด แข็งแรงขนาดไหน มันก็เป็นของแต่ละคน แต่ละส่วนบุคคลออกไปเนาะพี่น้องเนาะ หนูก็มาเว้าแชร์ประสบการณ์การฉีดวัคซีนของ Pfizer จากวันที่หก ซึ่งตอนนี้หนูมานั่งอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็คือมันบ่มีผลข้างเคียงอิหยังเลยพี่น้อง คือมื้อแรก เอ่อ จะมีผล จะมีผลข้างเคียงอยู่นิดนึงก็คือมีอาการปวดแขน แต่ว่าไข้เป็นไข้เป็นนู่นนี่นั่นก็บ่มี หลังจากที่ฉีดมาแล้วก็แนะนำให้พี่น้องกินยาพาราเซตามอลหรือว่าเทเลนอลหรือ หรือยาแก้ปวดไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ <coughs> ก็กินหลังจากที่เราไปฉีดมาก็บ่ถึงกับว่ากินปุ๊บปั๊บก็เออร่างกายเราก็ เอ่อให้รีแลกซ์แหน่จักหน่อย แต่ว่าหมอเพิ่นก็บอกว่าให้ให้เอ่อ ออกกำลังกายแขนแล้วก็เอ่อขยับแขนให้เยอะๆเนาะเพิ่นก็บอกมา จากที่เข็มแรกเข็มที่สองเพิ่นก็เว้าคือกัน ถึงจะได้ Pfizer ได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นแอสตราเซเนกาของเอ่อของประเทศอังกฤษเนาะ ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มี เอ่อโรคประจำตัวก็จะเพิ่นตัวนี้ก็จะมีภูมิต้านทานแรงแหน่จักหน่อยเพราะว่าฉีดสำหรับคนสูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวที่อันตรายเนาะพี่น้องสามีก็ได้แอสตราเซเนกาไปสองเข็มนางก็บ่เป็นหยัง อืม พอหลังจาก เอ่อไปฉีดเข็มสองแล้วก็รอฟังอีกจักหน่อยว่าทางประเทศอังกฤษจะมีการฉีดเข็มที่สามบ่หรือว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ มาอัปเดตสถานการณ์การไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองของเอ่อ เจ เค เค Lifestyle Station เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ เป็นเข็มที่สองของ Pfizer ผ่านมาแล้ว กะปกติบ่มีอีหยัง เนาะพี่น้องเนาะไปฉีดเลยค่ะแนะนำให้ไปฉีดยาวัคซีนเนาะถึงจะเป็นตัวใดก็ตามมันก็สามารถป้องกันร่างกายของเราจากโรคชนิดนี้ได้ ถึงเฮาบ่ฮู้ว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่แต่ว่าไปฉีดไว้เถอะค่ะ เพื่อร่างกายของเฮาเพื่อคนรอบข้าง แล้วก็เพื่อคนที่เฮาฮักเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไปเที่ยวไสจะเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็รอติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ